สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Ft_Firsty ที่ผมจะมาเล่นเกม Battle Gang เกมเอาสัตว์มาต่อยตีกัน แล้วก็มี skill ที่แตกต่างกัน ตรงที่ผมนี่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือกระต่าย ซึ่ง skill มันคือจะทำให้ศัตรูนั้น จะติดลูกโป่งของเรา แล้วก็จะลอยขึ้นไป แล้วก็จะทำอะไรไม่ได้แค่นี้แหละเอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อจะได้ดูคลิปเป็นคนแรกงั้นก็เราก็มาเล่นกันเลย ทั้งหมดก็มีด่านอยู่แค่นี้มั้งด่านอันนี้คือแบบแต่ละมินิเกมเราก็จะแบบแรกเราก็จะเล่นเกมมินิเกม การต่อยตีกันเอาละเราก็เจอเซิร์ฟเวอร์แล้ว เราเป็นกระต่ายวิธีมันมีหุ่นยนต์ว่ะ ตัวสีทองด้วย มาหยิบถังขึ้นมา แล้วก็ปาอย่างนี้ครับเตะอุ้ยอุ้ยตาย จมน้ำเอาไหมเอาไหมเอาไหมทีนี้แค่วอร์มไม่เฉยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเออว้าย <laughs> ตายไปด้วยโอ้เฮ้ยเฮ้ยมันตายมันตายโดนกูแน่โดนแน่โดนแน่ตายเฮ้ยเหลือ14 วิเอาแล้วตายชิบหายละชนะแล้วจะชนะแล้วตายซะใน3ดาวเย้ทีมเราชนะครับเอาล่ะตามเมื่อกี้เราก็จบลงแล้วเราก็มาเล่นมินิเกมอะไรดีเล่นเตะบอลดีกว่าอ้อก่อนที่เล่นเตะบอลขอเปลี่ยนตัวเป็นเจตัวนี้ดีกว่าเริ่มกันเลยเอาล่ะเราก็เจอเซิร์ฟเวอร์แล้วเฮ้ยฝั่งมันมีตัวอะไรวะอุ้ยเพนกวินเอเลี่ยนแล้วก็คนป่าอุ้ยเอาต่อยต่อยอุ้ยเดี๋ยวดูคิดเฮ้ยมันจะตายมันจะตายอุ้ยแล้วมันตีโอ้โหเข้าประตูมีใครเขาเฝ้าประตูเลยเหรอวะทีมเรามาเป็น super save ให้เอ้าขี้โกงไงวะเฮ้ยยกมือเซฟได้เตะเฮ้ยเข้าประตูไหมไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวอันนี้เพื่อนเรารอรับใช่ไหม ไปไหนวะฟุตบอล เฮ้ยเข้าประตูไหม เข้าเรียบร้อยโอ้โหโคตรฟุก1-2แล้วครับ เฮ้ย เย้เข้าประตู2-2แล้วเพื่อเราทำแต้มได้ เดี๋ยว super save นี่เพื่อนเราอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ล้มล้มล้ม ช็อต ตายซะ อุ้ยโอ้โห เฮ้ยมันช็อต โอ้โดนน้ำแข็งอีกแพ้ละ เอเลี่ยนดูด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 โอ้ดูดดูดอะไรไม่ดูดลูกบอลแพ้แล้ว แบบนี้ต้องเปลี่ยนตัว เราจะเอาเป็น เสือดาวไป แล้วก็จะได้ฟุตบอลอีกรอบหนึ่งจนกว่าเราจะชนะ เราเจอเซิร์ฟเวอร์แล้ว เฮ้ยอยู่คนเดียวอ่ะ เอ้าทำไมขยับไม่ได้อ๋อเดินได้แล้วเดินแล้ว เราเอาอันนี้มาดีกว่า อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เอามานี่ เดินไปเดินไปเดินไป รอคนมาครับ เราทำที่กั้นประตูไว้ก่อน อันนี้อุ้ยคนมาเพียบเลยครบแล้วครบแล้วเอาเราอยู่ฝั่งนู้นนี่ ไปเดือคลิก ต่อยแล้วทำไมมันไม่เริ่ม เออนี่ไงเริ่มละ เราอยู่ฝั่งไหน อยู่ข้างล่าง ฝั่งที่เรา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนนะโดนนะ อุ้ย กัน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  อะไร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 เพื่อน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  เฮ้ย เตะเข้าประตูไหมเนี่ย เฮ้ยได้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  ตายนะ ต่อยได้ต่อยได้มันล้มมันล้ม เฝ้าตัวเองเฝ้าตัวเอง เซฟได้ เตะ อ๋อ เซฟ รอเซฟ เซฟประตู มันมายัง เตะด้วยคิก เฮ้ย เซฟได้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ เพื่อนเรา เพื่อนเรา เฮ้ย ติดอะไรวะ ติดตะข่าย เดี๋ยวเราเอานี่ปาใส่ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ไม่น่าออกมาเลย แต่ไม่เป็นไร 1-1 อยู่ เฝ้า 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 เซฟ เตะ เตะไปไหนวะ เฮ้ย เตะไปเพื่อน เตะไป โอ้ ติดอะไรวะ แม่ง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เพื่อนเราฟื้นยังวะ โอ้ ไม่เข้าเลย เซฟไม่ได้ เอ้ย ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่ผิด เฮ้ย เตะ โอ้ มันต่อยทีเดียวตาย เพื่อนทำอะไรวะ ตายแล้วมั้งเนี่ย โดนลุม เข้าประตูแล้ว โอ้ ทีเดียวตายอีกแล้ว มันจะด้วย เออ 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 เร็ว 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 ฮิว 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 ฮิวฉันหน่อย ต่อยตาย ฟุตบอล ฟุตบอลเดินไปดิ เดินไปเอา เดินไปเอา เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ แพ้อีกแล้วเนี่ย หมดเวลาแล้ว แพ้อีกแล้ว